ฮะ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง พี่น้องเอ้ยคลิปนี้นี่ มาตอบคำถามคือเก่าพี่น้อง คือมี ท่านผู้ชมทางบ้านท่านหนึ่งเพิ่นบอกว่า ไม่มีน้ำนี่จะสามารถตัดข้าวได้ไหมเพิ่นว่า ผมก็สิตอบว่า ต้องเบิ่งจุดประสงค์นะพี่น้อง ต้องดูจุดประสงค์ของเราอะว่า ไม่มีน้ำเราตัดเพื่ออะไร ตัดข้าว ไม่มีน้ำตัดเพื่ออะไร ถ้าคิดว่า ตัดไปให้วัวอย่างเงี้ยไม่ได้ซีเรียสเรื่องไอ้ข้าวว่าจะพุ่งหรือไม่พุ่งจะคุมหญ้าได้หรือเปล่านี่อันนั้นก็ตัดไปพี่น้อง คือไม่ได้ซีเรียสเรื่องข้าวอ่ะ ไม่มีน้ำก็ตัดไป แต่ถ้าสำหรับคนไหนที่ ตัดเพื่อที่จะควบคุมหญ้าพี่น้องตัดเพื่อที่จะว่าให้ข้าวมันพุ่งให้มันคุมอ่ะตัดคุมหญ้าเพื่อเพิ่มผลผลิตนี่ ผมแนะนำว่าต้องมีน้ำพี่น้อง ต้องมีน้ำแบบนี้ถึงสิตัดได้พี่น้อง สิให้เบิ่งนี่เห็นบ่เนี่ย ตัดไม่ถึง5 นาทีพี่น้อง ตัดมาฮอด5 นาทีนี่ เห็นบ่ มันแทงยอดขึ้นมาแล้วนี่ แทงยอดขึ้นมาแล้ว บ่เกิน3 มื้อพี่น้องบ่เกิน3 มื้อนี่ยาวเป็นคืบเลย ถ้ามีน้ำแบบนี้นะ นี่แหละผลดีของมันก็คือที่ผมย้ำอยู่เสมอน่ะ พี่น้องเวลาตัดข้าวเนี่ยต้องมีน้ำพี่น้องนาต้องมีน้ำ บางคนก็บอกว่า ไม่มีน้ำก็ตัดเลยเพิ่นว่า ไม่มีน้ำก็ตัดเลยเดี๋ยวน้ำมันมาเองเพิ่นว่า โอ้ วัดดวงเหมือนสู้หวยเลยเนาะ <laughs> ผมก็สิบอกว่าแนะนำว่าอย่าวัดดวงนะพี่น้องเด้อเฮ็ดนาอย่าไปวัดดวงอย่าไปตายเอาดาบหน้าอย่าไปคิดว่าเราตัดไปเดี๋ยวฝนมันก็มา อย่าไปคิดแบบนั้นพี่น้องอย่าไปวัดดวง บ่แม่นเล่นหวยเล่นไฮโล เล่นหวยยังว่าวัดดวงอันนั้นไม่ว่ากันนะเนาะเราไม่รู้ว่ามันออกตัวไหน แต่อันนี้เฮ็ดนานะพี่น้อง เฮ็ดนานะอย่าไปวัดดวงพี่น้องมันยุคนี้สมัยนี้แล้วนะ อย่าไปวัดดวง สมัยปี 2024 แล้วพี่น้อง คือเรากำหนดได้อะ เรากำหนดได้เราจำกัดได้อะ คือรออย่างเดียวพี่น้องไม่มีน้ำก็รอ รออย่างเดียวอย่าไปตัดพี่น้อง อย่าไปตัดมันรออย่างเดียว รอจนกว่าจะมีน้ำนะพี่น้อง คือจังของผมนี่ ของผมก็นาใดมีน้ำผมก็ตัดนานั้นนาใดบ่มีผมก็บ่ตัดพี่น้อง แต่อันนี้มันมื้อคืนนี่ฝนมันตกพี่น้อง ฝนตกมันก็มีน้ำ มีน้ำพอดีเลยน่ะ ท่วมไอ้ ท่วมหลังเท้า ก็หนึ่งฝ่ามือตะแคงพอดีพี่น้อง ก็มาเบิ่งน้ำมื้อเช้านี่ โอ้ น้ำพอดี ก็เลยผมใส่ปุ๋ยเลยพี่น้อง ใส่ปุ๋ยมื้อเช้านี่ อันนี้ตอนบ่ายนี่ก็ตัด กะน้ำใหม่ น้ำใหม่ดินใหม่นี่ พี่น้องสังเกตบ่พี่น้อง น้ำใหม่ดินใหม่นี่ เวลาเฮาย่างเหยียบ เดินเหยียบไปในนานี่ มันจะบุบวับ บุบวับ บุบวับ แล้วเฮาใส่ปุ๋ยดินใหม่ๆ น้ำใหม่ๆ แบบนี้ โอ้ย ขึ้นดีพี่น้อง ตัดข้าวแล้วใส่ปุ๋ย ใส่ปุ๋ยแล้วตัดข้าว โอ้ ข้าวนี่พุ่งดีขนาดเลย กะพี่น้องเคยได้ยินบ่ ไอ้ที่เขาว่าไอ้เปียกสลับแห้งแกล้งข้าวแล้วใส่ปุ๋ยแบบนี้นะ มันจะดีนะพี่น้อง คือมันทำให้ดินมันร่วนซุย กะอันนี้ละ ดินใหม่น้ำใหม่แล้วเฮามาตัดข้าวนี่พี่น้อง โอ้ ใส่ปุ๋ยไปนี่ ข้าวนี่พุ่งดีพี่น้อง อันนี้ข้าว 2 เดือนนะพี่น้อง ข้าว 2 เดือนนะ เบิ่งนี่ ข้าว 2 เดือน ผมก็ตัดกัน นี่ หนึ่ง 2 นิ้ว กะเบิ่งข้าวเฮาพี่น้อง ข้าวสูงก็ตัดสูง ข้าวเตี้ยก็ตัดเตี้ย ตัดครึ่งหนึ่งของต้นข้าวนั่นแหละพี่น้อง แต่เน้นย้ำเด้อพี่น้องเด้อ สำหรับคนไหนที่ถามมาว่านาไม่มีน้ำตัดได้ไหม ผมก็สิตอบว่า มันตัดได้อยู่พี่น้อง แต่ว่าข้าวอะ ข้าวมันจะไม่พุ่งพี่น้อง ข้าวมันไม่พุ่ง พอมันไม่พุ่งอะ ทั้งหญ้าทั้งข้าวน่ะ มันขึ้นเสมอกันเลย มันเอาไปเอามา มันทำให้เราเสียความรู้สึกพี่น้อง ว่าง่ายๆคือเสียของอะ คือตัดเหนื่อยเปล่าๆ เหนื่อยแรงเปล่าๆ ดีที่สุดก็คือรอพี่น้อง รอจนกว่าจะมีน้ำถึงจะตัด จะดีที่สุดพี่น้อง ดีที่สุดเลย ถ้ามีน้ำน่ะ กะเดี๋ยวคลิปหน้าพี่น้อง เดี๋ยวผมสิมาถ่ายให้เบิ่งว่าผมตัด หลังจากที่ตัดไปแล้ว ประมาณ 2-3 มื้อ ข้าวมันสิยืดประมาณใด แล้วก็เดี๋ยวสิมาเล่าสู่ฟัง เผื่อมีสาระดีๆ อะเนาะ คลิปนี้ก็อย่าลืมพี่น้องกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้แหน่พี่น้อง ให้มันฮอด 1,000 คนนะพี่น้อง ใกล้แล้วล่ะพี่น้อง ก็เพื่อเป็นกำลังใจอะเนาะ คลิปนี้ก็ส่ำนี้ล่ะพี่น้อง